สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไป มาพี่น้องมา หายามลอบยามหลุมคือเก่าแล้วพี่น้อง ออกแต่เช้าเลยพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายด้วยจ้าเด้อ ไปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า เช้าตรู่ มันคืออะไรพี่น้อง เขาแต่เช้าเขาก็ออกทำมาหากินคือกับเฮาเลยนะจ้าเนาะพี่น้อง ย่างดีๆ เด้อตาเอ้ย ลุย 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 เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศ เฮือนตาทอง ไห มีหยังตาทอง จิกจัก จิกจักอีกละ นั่น ไห จิกจัก จิกจัก
แล่นทางนอกหรือทางใน
แล่นทางนอก บ่
คือบ่เห็นอิหยัง
ไห
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไห ทางนอกบ่ โอ้ย บ่เข้าพี่น้อง
บ่เข้าเลยพี่น้อง อะ บ่หมาน
บ้านแล่นอยู่ทางนอก
อ๋อ เป่งน้ำออกแล้วบ่นี่ตา
หยอดออกแล้วพี่น้อง
อ๋อ ตาเริ่มทยอยเอาน้ำออกแล้วเด้อจ้าเด้อ โอ้ย บรรยากาศยามเช้า ไปลุยพี่น้อง ลอบประมาณ ไปลุยพี่น้อง ลุยต่อพี่น้อง จึ๊บจือจึ๊บจือจึ๊บจือจึ๊บ หอนแล้วพี่น้องเห็นบ่น่ะ เอาเปิดผ้าม่านตั้ง
ขึ้นบ่พี่น้อง
ขึ้นบ่ ปึ๊บ เบ้อ หมานอยู่
แน่อยู่พี่น้อง
ถืกอยู่ ถืกอยู่ ป๊าด ป๊าด
ปาด ปาด ปาด
ปาด พี่น้อง
หมาน หมาน หมานพี่น้อง
ปลาหลุม ปลาหลุม เขาเอิ้นปลาหลุม พี่น้องได้ยินบ่
ดินอยู่พี่น้อง
มันดิ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่
ก็แม่นผลมา คักเลยที่นี่
บ่ บื้นเลยแม่นบ่
บื้นหมดเลยที่นี่
ปาดปาดปาด ไม่หวาดไม่ไหว จับไม่หวาดไม่ไหว ปาด บื้นบื้นบื้น
โอ้ มีแต่สะดุกเลยพี่น้อง
นี่อะดุก อะดุก อะดุก ดุก ดุก
สะดุก สะดุก สะดุก
นี่พี่น้อง นี่ อ่ะ จับใส่คุแล้วก็เทเหมือนเดิมเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ไปล้างดินออก
อ๋อ มาทางพี่พี่น้อง
ไปทางพี่ ตาทองว่าไปทางพี่ ไปตามตาทองไปทางพี่เลย เทแล้วหาน้ำล้างก่อนทีนี้ ต้องเอาน้ำหลายๆ จั่งมันล้างออก อ่ะ พี่น้อง ฮอดเห็นหม่องน้ำแล้ว ล้าง พี่น้อง เออ นี่ เห็นบ่พี่น้อง หลุมแรกก็ได้ครึ่งโลละ บู๊ย เพิ่นบ่า
ออกบ่
ไปต่อ
พี่น้องมา
ไปต่อพี่น้อง น้ำเซาไหลหน่อยนะตาทอง
จังหวะนี่เลย มีเสียงดีดปากนะ
น้ำเซาไหลล่ะพี่น้องเพิ่นว่า หมานอยู่
ตัวหนึ่งพี่น้อง
ถืกปลาเข็งปลาดุก ปลาคอ
ปลาดุก
หมานอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง
หัว
อย่าสั่น อย่าสั่น
เฮ็ดคือหมู่เขาบ่จังมัน
อย่าสั่น อย่าสั่น ตัวเดียวก็สั่นเนาะ
ตัวเดียวก็สั่น ตัวเดียว ได้หลายโตสิบ่สั่นบ่
ว่าได้หลายโตอีกขนาดใดตาทอง ให้ตัวเดียว โอ้ย นั่นเด้ตัวเดียวพี่น้อง
ใส่ไว้อีกก่อนพี่น้อง
ใส่ไว้อีกก่อน ตะเว็นขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วกับหมอก บู๊ย หมอก ป้ายหมอกในเขาพี่น้อง สวยบ่ ตาทอง ตัวเดียวเราเพิ่นกะเท ไปพี่น้องลุยต่อ ตัวเดียวเพิ่นกระเทเพิ่นอยากเต้นออก ไปลุยต่อพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง
บกหมดแล้วนะ
บกหมดแล้วนะ
เขาบ่ นั่น ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่น้อง
เอ้ย หมดเจาะ
ซ้ำ มือเอิ่มบกล่ะ งานนี้พี่น้อง มีหลุมใดบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เปิดไว้ที่ใดบ่ได้พี่น้อง
ไปลุยต่อพี่น้อง ไปต่อ
บ่ หลัง
อ๋อ นี่ มีดบ่
บ่เห็น
บ่เห็นพี่น้อง
อีกก่อน
ไป บรรยากาศ ได้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย งามอีหลีพี่น้อง
ว่านลมมันหวั่นอยู่บ่วะ
อ๋อ เมื่อวานลมมันหวั่นอยู่บ่หรอ โอ้ย เขาลมเลยพี่น้อง ลมมันหวั่น อ๋อ เขาเพิ่นงาม ลมเลย อ่ะ ฮะ
มีบ่
มีบ่พี่น้อง
เฮ้ย บ่เห็น
<laughs> ก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเลยนะตาทอง เอ้ย นี่มันบรรยากาศพี่น้อง หลุมแรกผัดหมาน หลุมสองบ่หมาน รอบแรกบ่หมาน รอบสองหมาน รอบสามบ่หมาน รอบสี่บ่หมาน โอ้ย เออ อ่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง
บ่เห็นหยัง ดิ้นละอะละอะเลย
โอ้ จักโต
สองโต สองโต สามโต
สามโตพี่น้อง อ๋อ
เฮ้ย วางไว้ก่อน อุ้ย
ก่อนตาทองอะ
อัดแล้วเว้ย
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง
แนมเห็นคนบ่
โอ้ แนมบ่เห็นแล้ว ถ้าลงไปนี่พี่น้อง เออ สูงอีหลีเขา ถ้าทองลงไปนี่ หายลิบ ลูกสาวลงไปนี่ก็หายลิบ ถ้าผู้น้อยๆ อย่างน้องนั่นนะ มิดซีรี <laughs> เอ้ย ย่างตามอยู่ยะตาเอ้ย ย่างตามอยู่ บ่พี่น้อง ขนาดอยู่ในกระแทท่วมหัว เออ เออ เอ้ย ใกล้ฮอดยังตาทอง ใกล้แล้ว บรรยากาศ หยังตาทอง นะ โอ้
นั่น
โอ้ย พี่น้อง ดิ้นละอึละอึเพิ่นว่า ดิ้นละอึละอึเพิ่นว่า โอ้ ไปเลยพี่น้อง
เปิดออก
เปิดออกแล้วเป็นหยัง
มันโดดออก
มันโดดออกเลยนะเมื่อกี้ มันเลยหายหมด มันดิ้นละอึละอึ เปิดออกแล้วเต้นออกหายหมดมันน่ะ โอ้ย ไม่หยังตาทอง ฮะ เออ มันตาถือ แสดงว่ามันเต้นออกเมื่อกี้นี่ หัวแล้วพี่น้อง ไหน
มันดิ้นแล้วพี่ตั้มโล
ตั้มมายังแห้งวะ พี่น้อง
เต้นออกมาทางพี้บ่
ย่านอยู่
จุกจักจุกจักอยู่ นั่น
นั่นอีหลี
นั่น
นั่น ป๊าด หลายอีหลีพี่น้อง
เต้นโดดออกมาจังได๋จังมาใกล้
เต้นมาเข้ารอบบ่
กะปูกระโดด เห็นบ่พี่น้อง มือก็บักใหญ่
ๆ มือบักใหญ่ๆ เลย
ปลาก็เข้า
โอ้ย กะปูก็โตใหญ่ โอ้ย ตามมัน
บ่ลงง่ายๆ ได้นี่ ออกมาก็ยังขึ้น ยังมาขบเคยอยู่
กามเนาะ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ย
เออ ทองปิดไว้คือเก่า เออ แมงป่อพี่น้อง แมงป่อ โอ้ มันยังงามอยู่พี่น้อง เออ แม่นเห็นบ่พี่น้อง แมงป่อ ยิ้มอย่างสวย ไปพี่น้อง ให้เบิ่งแมงป่อแล้วสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า เลาะยามรอบยามหลุม หมานคือเก่าแหละพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายอยู่ดีเสมอมา จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ยังบ่ทันชินอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดกลับหลายมื้อแล้ว คนบ่เป็นเนาะ เว้าก็บ่ม่วน ไปพี่น้อง เว้าก็บ่หวาน จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนี่เด้อจ้าเด้อ ไปพี่น้อง <laughs> กลับบ้าน